Can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore.
ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่มาชมคลิปของ Non Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะไปเล่นชีวิตรอดนะ แต่เป็นแบบ เป็นฮีโร่อะเออ วันนี้ก็จะเป็นฮีโร่อะไรก็ไปดูกันเลย ไป โอเคแล้วครับ นี่ตอนนี้ก็เข้า map มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ map ก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่แล้วก็มีอาวุธของมัน อาวุธก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ทุกคนก็รู้นะ ไอตัวที่มันหายใจใต้น้ำได้อะเออ ก็ประมาณนั้นแหละเจ้าตัวนั้นแหละ แล้วก็ลองใส่ให้ดู ปุ๊บ นี่นะความสามารถก็จะประมาณนี้เลย มีวิ่งไว แล้วก็ มีเลือดเยอะขึ้น แล้วก็หายใจใต้น้ำแล้วก็อะไรอีกไม่รู้เนี่ย อืม ก็วิ่งไวอยู่ จะลองวิ่งข้ามนี่นะ เออ วิ่งข้ามมาได้ โอ้โห ก็หายใจใต้น้ำได้นะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เอาเกรดมา เอ้า เรียบร้อยครับ ก็ข้อดีของมันก็คือแบบ ตอนถือปุ๊บมันก็จะ enchant ให้เองเลย enchant ให้อ่ะ ก็คือได้ชิวๆอ่ะ ก็ปกติผมจะเล่นไอตัวอื่นอ่ะ โอ้ มีความสามารถทุบไวด้วยนะ ทุบไวยังกับหมุนอมตะเลย เฮ้ย มันจะดีไปไหนเนี่ย เออวางผิดตลอดเลย อืม วางไปซะ วางไปอีก อย่างแรกเลยคือก็ต้องอาศัยอยู่ในน้ำ ก็ต้องมีอาหาร อาหารอุชาของเราก็จะเป็น แกะงั้นเหรอ ไม่สิ เทพแห่งท้องทะเลเขาไม่กินแกะ แต่เขาจะกินปลา ปลา แกะใช้เยอะ ใช้ตีเอาดีกว่า โอ้ ตีนี่แรง แรงมากไอ้ตัวนั้น ทำอะไรอะน่ะ โอ้โห ถ้าจะมึนนะ ตี ครั้งเดียวตาย โอเค อ๋อ ตรงนี้น่าจะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ซอมบี้ทะเลอ่ะ มันจะปลาแซลมอน เดี๋ยวผมขอปรับอะไรบางอย่างก่อนนะ คือปรับให้เป็น จุดตรงกลางแบบ นี่ไง ได้สักที พอดีลืมปรับแล้วมันไม่ค่อยชินนะ อือฮึ มีประมาณนี้ อืม อย่างแรกก็ต้อง หาอาหารก่อนแล้วก็ตัดไป คือเอานี่จะอาศัยใต้น้ำเอาก็แล้วกันนะ <gasps> โอ้ my god ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ อ๋อ เร็วมากจริงๆ เร็วมากๆอ่ะ คือโคตรโหด คือนี่โพไซดอนเหรอ อืม คือเร็วจริงๆ เร็วกระโดดแฟด มันไม่มีน้ำยาขุดเร็วนะ ให้มันขุดเร็วได้ไงอ่ะ เฮ้ย แปลกแปลกแปลก อ่า ได้เนื้อมาสองชิ้น อย่างแรกก็ต้องคราฟเตียง เตียง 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 ต้องหาแกะให้ครบสามตัวก่อนนะ แกะให้ครบสามตัว โอ้ย เราจะตามหาหมู่บ้านได้ไหมเนี่ย คืออันนี้ก็สร้างแบบโดย ไม่ได้ใส่ซีดนะ โอ้โห ไวเกิน กระโดดตึ๊บ ไม่ลงน้ำซะด้วย โอ้ ขุดบล็อกไว้ก็ได้นะ โห ไวเกิน เจอฟินด้วย เจอฟินนะครับ ขุดไวเกินครับ ไวจนแบบ หืม มาโผล่อีกฟากโลกหนึ่งอะ ไว ชิบ โอ้ ก็ยังไม่เจอหมู่บ้าน แต่เจอหมู สวัสดีเจ้าหมู ขอฟาดทีหนึ่งนะ โอเค บอกว่าแมปไม่โหลดอะ โอ้โห แมปไม่โหลด แต่มีแกะอีกสองตัวถือว่าได้ ถือว่าได้เตียงอะ ได้เตียงแล้ว อืม ได้เตียงเรียบร้อย ขนแกะครบสามอันเรียบร้อยแล้ว ตัดไม้ต่อ อ่าฮะ โห มันจะไวอะไรขนาดนี้ แต่ก็โชคร้ายไปหน่อยที่ ไม่มีน้ำยากระโดดสูง อืมเราก็จะสร้างบ้านในถ้ำนี้เลยก็แล้วกัน อืมลืมไปเราต้องอยู่ใต้น้ำ ลืมไปได้ไงเนี่ย ต้องอยู่ใต้น้ำโอ้ขุดไว ไวมากๆแต่ ตรงนี้มีอะไรบ้างไหมอะ เดี๋ยวเผื่อขุดข้ามภูเขาได้เลย ว้าวโอ้โหโอ้โห โห นี่เหรอวะเนี่ย อ๋อ โคตรดี เนี่ย ขุดเข้ามาโดยแบบ ง่ายๆได้ๆ เดี๋ยวเราจะไม่กลับเข้าไป เดี๋ยววางเจ้า บล็อกนี่ โอเคครับเมื่อกี้มีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ อ่าก็เล่นกันต่อเลยไม่ต้องสนใจมันนะครับ หืม วางดินปิดเลยนะเดี๋ยวไหลเข้าไป อ่าฮะอุ๊ย ยังไหลอยู่ว่า ปิดตรงนี้อืมน้ำใสดีต้องอยู่ใต้น้ำเนี่ย แล้วคือโพไซดอน โพไซดอน เดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้มันจะสู้อ่ะกลับมาเจ้าหอกน้อย อ่าอยากเจอดีอะดิ อ่าโดนแดดแดดเผาไม่ได้ฮะ นี่โอ้ย ได้หอกใหม่ครับ ก็ไม่ใหม่ละเดี๋ยวก็จะใกล้พังนั่นไง ก็ถือปึ๊บเอนชาร์จได้เลยอะเออ ก็ดีแล้วตรงนี้ก็แมปไม่โหลดด้วยอะ มันเป็นอะไรไปไม่ได้ด้วย แมปไม่โหลดไม่พอไปไม่ได้เนี่ยว่ายน้ำอะ โอ้ เหมือนโดน กลักบริเวณ ประมาณนั้นแหละครับ ทางลัดเราครับ ขุดไปเลยครับเดี๋ยวก็ไปโผล่นี่ไง ไง สูตรผมเอง หมดอมตะก็ทำได้นะ แต่ผมว่า โพไซดอนจะไวกว่าไหมวะ ขุดแม่งให้หมด เละเละไปเลย นี่คือฮีโร่ ใช่ไหมเนี่ย คือเดี๋ยวต้องคราฟหินแล้วก็เอาคราฟโฟแนนทำอาหาร หินหินนี่ไงตรงภูเขาเนี่ย ไม่เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอไปด้วยนะครับพอดีบ้านผมไม่เงียบ บ้านผมมีเด็กดื้อนะครับก็ ผมยังไม่มีตังค์ทำอะไรมากมายแบบ ซื้อแบบประตูเหล็กมากั้นห้องแบบนี้เลยอะ อืม คือแม่งแคสก็อืม ไม่เงียบสักทีสักครั้ง คือตอนนี้ก็มืดแล้วอะ บอกเลยเราฟาดทีเดียวก็ตายแล้ว เอาเหรอฮะ เอาเอา โอ้เออพี่ซ่าเองพี่ซ่าเอง นี่วิ่งไปตี วิ่งหลบเอาหลบไม่ได้อีกก็ ตีสิ ทำไมมันมีซอมบี้ชาวบ้านเยอะอย่าบอกว่ามีหมู่บ้านอะ ใช่หรือเปล่า โอ้โหเป็นไง ทั่วโหด น่าตัวอะไร อ้อ skeleton นี่เอง อืมโทษดี สกเรามี night vision ด้วยนะเนี่ย ไม่งั้นมองไม่เห็นเยอะขนาดนี้หรอ โอ้ my god ผมเจอ slime โอ้ slime ตัวเล็กแบบนี้จะตีเราไม่ได้นะ ใครยังไม่รู้ก็บอกไว้ก่อน ไม่อยากมาวักกัน โอ้ มันแย่จังอะโอ้โห ดูนี่สิโอ้โห คือมันจะมาหาเราแบบไม่กลัวอะไรเลย เดี๋ยวทำไมเราขึ้นไม่ได้เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบ ตายก่อนดิเออ เดี๋ยวเราจะตาย คือปาไม่ค่อยแม่นอะ ตายซะ creeper โอ้แมน ผมคุ้นๆกับเพลงนี้นะ ต้องต่อขึ้นก่อน เร็วๆต้องรีบเราต้องรีบ รีบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ครับมาปึ๊บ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 ครับตัวครับ ครับตรงนี้มาปึ๊บ ตัวครับมาวางก่อนสิ ตัวครับตัวครับตัวครับเอออยู่นี่ ครับไปครับ พีเอ็ก รีบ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 เดี๋ยวไม่ทันการ เดี๋ยวจะหิวเกินไป คือเราขุดไว้อยู่แล้วอะ ก็ แล้วจะขึ้นยังไง คือไม่มีน้ำยากระโดดสูงอะดิ ครับฟูนั้น โอเค ก็ น่าจะทันแล้วนะ อาหารเผาเร็ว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 เร่งมือเร่งมือ เร่งมือเร่งมือ จะหิวแล้วเนี่ย คือกำลังจะหิวเนี่ย ข้ามอีกอันไป หมูไป ไม่ค่อยมีสติ เออ ปึ๊บปึ๊บเอาต้นไม้ไปอันหนึ่ง เพื่อจะอยู่เป็นไงอันข้างล่างนี่ ได้แล้ว โอ๊ยหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย คนรอดตาย รอดตายครับ โอ้สกอย ทั่วรอดตายอย่างฉิวเฉียด น่าจะวิ่งเยอะเกินนะ มาดิ บึ้ม ก็คือไม่เจ็บอะเลือดเราเยอะครับ เดี๋ยวขอครับเตียงนอนกัน อุ๊ย ตรงนี้มีปลาแซลมอนนะครับอุ้ยตรงนี้ปลาปลาหมึก ตรงนี้ปลาแซลมอน แล้วก็ตรงนี้อะไรไม่รู้ก็ปลาแซลมอนนั่นแหละ ก็ปลาแซลมอนนั่นแหละครับ โอ้ ปลาสิโอ้ย ปัง ปลาหมึกยาเกกะโอ้โห เมื่อไหร่ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้อ่ะ อือ วางวาง ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เป็นรูเดี๋ยวบ้านเราจะไม่สวย ต้องให้บ้านเราสวยงามไว้ก่อน คือวางเจ้านี่มาปึ๊บ อืม เยี่ยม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  นี่บ้านเหรอวะเนี่ย ขับไปเอาหินมา อ๋อตรงนี้ เอาไม้อีก สองอันไป อ่าเยี่ยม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  ตรงนี้เราแกะออกมาเอาปลาเผา ชึบ อืมถือว่าดีแล้วเราก็มาขุด พี่แอ๊กพังเปลี่ยนอัน อืม เยี่ยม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  โอ้โหสัใจเหลือเกิน เอ๊ะจะพังภายในไม่ช้าเนี่ย ไวเกิน โอ้ ถือว่ารวยรวยเละ โชคดีมีแบบขุดไวนะเนี่ย ถ้าไม่ขุดไวนะซวยเลย ตรงนี้มีฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ติด อ่ะฮะ นี่ ปึ๊บ เอา เนื้อหมูมา อ่า ปึ๊บ เนื้อปากมา ปึ๊บ ก็ครับไปยัง ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่เตียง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  แล้วก็เอามาวาง ตรงนี้ นี่บ้านอันสุดสวยงาม ที่แบบสวยเหลือเกินอะ เป็นบ้านที่ แบบมาใหม่อะอืมอย่าเพิ่งรีบนี่ดูตัวเราซะก่อน คือตัวเรานี่ไม่ธรรมดา จะธรรมดาได้ไงเราโอ้โห มาขนาดนี้ แต่ผมว่าผมต้องจบคลิปก่อนแล้วแหละว่ามันครบหนึ่งวันแล้ว ตามชื่อคลิปเลยหนึ่งวัน ก็คือหนึ่งวันนั่นแหละ อ่าใช่ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตาม กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายไปก่อนครับ เย้